เซลฟี่หน่อยดีกว่าวันนี้หล่อจึงแชะแชะแชะ
จุ้มเหม่งทำไรอ่ะ
จุ้มกำลังเลือกรูปลงโซเชียล
อะชิบชิบ
เอารูปไหนดีนะโอ้ยไม่ต้องเข้าเหมยตู้ก็หล่ออยู่แล้วโอ้ยเลือกรูปไม่ถูกเลยเอารูปไหนดีอะเฮียได
รูปไหนก็เหมือนกันแหละ
แคปชั่นว่าไงดีนะเซลฟี่แป๊บหนึ่งไหนมีใครมาเม้นบ้างเนี่ย
อะชิบชิบ
โอ้ยมีแต่คนมาชมเต็มเลย
อ้วนขึ้นปะเนี่ยลดด่วนๆเลยไอ้ขนหยิก
โอ้ยทำไมมีคนมาว่าจุ้มอย่างเงี้ย จุ้มเสียใจไหนขอส่องกระจกหน่อยจุ้มเหม่งอ้วนนะแต่หันข้างก็วีเชฟอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะหรือเพราะว่าเราขนหยิกไปหรือเปล่าวิธีทำให้ขนตรง
Section is always flooded with comments asking why.
ป้าป้าช่วยหน่อยในเว็บอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้ไดร์เป่าขน
จ่าจี้มาแล้ว เอ้ย เอาเอาไปฮะให้ทำอะไร
เป่าขนให้จุ๊มแมงหน่อย
เว้ย เฮ้ยเฮียว่าต้องใช้มือสางด้วย
โอ้ยจุ๊มเหม่งฟินเลย
อะจิบจิบ
โอ้ยขนจุ๊มเหม่งจะตองยาวโอ้ยขนยังหยิกอยู่เลยวิธี ลดความ อ้วน ไอ้ยางดข้าวสิบหกชั่วโมงเลยเหรอ
งอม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  จุ่มมากินข้าวสิ
ไม่เอาจุ๊มเหม่งไม่กิน
งอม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  งอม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 
โอ้ยกินไม่เกรงใจคนลดหุ่นเลย
เอ๊
จุ้มเป็นอะไรของมันวะ
อย่างนี้ต้องสืบไหนดูสิจุ้มเหม่งไปเจออะไรมา เฮ้ยจอดิมาดูหน่อย
รอแป๊บ
เอ้ย
ลูกไม่เกินพวกนี้มาบูบี้จุ้มนี่หว่า
จุ้มอย่าไปสนใจคอมเมนต์แย่ๆพวกนั้นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีคนโดนหนักกว่าจุ้มตั้งเยอะ
ใครเหรอเฮียใด
เอ้ยป้าป้าเอง
เฮ้ยป้าป้าโดนอะไรมั่งอ่ะ
เอ้ยทั้งตาเหลน้ำลายย้อยเหม็นไข่
โอ้ยดีนะจุ้มได้เชื้อแม่มาเยอะเลย
เฮ้ยบูบี้ป้าป้า พวกนักเลงคีย์บอร์ดนี่ต้องเจอเหี้ยแกไม่มีสิทธิ์ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเถอะ
ไหนไหนเฮียพิมพ์ว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียใดเปลี่ยนภาษาก่อน
เว้ย
เลิกบูบี้ออนไลน์กันได้แล้วมาสร้างโลกออนไลน์ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนดีกว่าครับ
อุ้ยใจดี เดี๋ยวรู้หมดว่านี่ไม่ใช่จุ๊มเหม่ง
ตรงเนี้ยจุ้มจุ้ม
เอ้ยน่ารัก
เออได้
น่ารักมากเลย
เออเขย่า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 
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า
คอยจุ๊มเหม่งคอยคอยคอยก่อนคอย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 จุ๊มเหม่งคอย วุบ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 เก่งมาก
ใจดีอันนี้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 
หยิบให้หน่อย
อันนี้อันนี้
เอาให้หน่อยเร็วเอาให้หน่อยเร็วใจดีเก่งมากเลยเอามาเร็ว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 คอยอย่าอย่าคอยใจดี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 มันเกิน
ใจดีมันไม่เกินคอมแล้วลูกเอ้ย
จุ๊มเหม่งคอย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  จุ๊มเหม่งคอย
ปิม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 เออต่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 อ show must go on ให้เจไดมองล่างได้ไหมเจไดมองล่างได้ไหม
ไอคน request นี่ก็ request เก่งจริงเลย
มันต้องสั่นแล้วพี่มันตกไปแล้ว
เอาเลย